โอเคนะครับผมก็ ขอสวัสดีพี่น้องชาวเกมฟุตบอลทุกท่านด้วยนะครับผมก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่channel SINNE FT นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นอีเวนต์เก็บเหรียญทองนะครับคลิปนี้โอเคนะครับเราไปลุยกันได้เลยนะผมจะ ไม่ลีลาอะไรนะศึกชิง50ทองครับเกมนี้โอเคนะครับตอนนี้เราก็เจอคู่แข่งของเราแล้วนะนี่นะโอ้ ทีมผม กุนโดกันหัวตกครับจังหวะนี้ เอาคิมิดลงไปแทนดีกว่า ผู้รักษาประตูผมไม่ค่อยไว้ใจสเตกินนะผมเอานอยเออร์ลงแทนดีกว่า โทนี่ครูส ลงมาแทนคายฮาเวตนะ นี่ โอเคนะครับผมแล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
เรามาดูว่าเราจะ สู้คนนี้ได้หรือเปล่านะ
Germany.
เรามาดูเชิงเขานะครับว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะคนนี้ โอ้โหเขาดักบอลได้ โอ้โห อ้าว ไอ้เฮียนอยเออร์มึงทำอะไรของมึงวะ อุตส่าห์กูไว้ใจมึงนะเว้ยนอยเออร์ ไอ้เฮียลงมาแล้วอย่างควายผู้รักษาประตูผมไม่ค่อยไว้ใจสเตกินนะผมเอานอยเออร์ลงแทนดีกว่าผมเอานอย โอ้ยเฮียนี่ เชิงเกมนี้มันแปลกๆว่ะผมว่า นักเตะมันเล่นเหมือนยังไงกันนะ มันเชิงแปลกๆนะผมว่า โอ้ยเหี้ยอะไรมึงวะนะ โอ้อะไรวะเนี่ย แปลกๆว่าแม่งเกมนี้เนี่ย แปลกๆนะผมว่า นักเตะยืนหลุดตำแหน่งกันนะ มึงก็ส่งดิมึงจะเตะบอลยาวหาป้ามึงเหรอ โอ้ยเหี้ยนี่ นักเตะแม่งเล่นกันแปลกๆว่ะเกมเนี่ย ผมว่านะสมควรแพ้ในเกมเนี่ย ดูดิ ขดเข้าเอาบอลแม่งไม่เข้าเอาบอลนะ แม่งวิ่งหนีไปไหนไม่รู้ มึงก็ส่งดิมึงจะเตะบอลยาวทำไม เอ้าไอ้เหี้ยนี่
Two added minutes has been indicated.
พวกมึงสับสนตำแหน่งกันเหรอ โอ้โห โอ้โหกดส่งไม่ส่งอีก ก็แพ้ๆไปเถอะเกมนี้อ่ะ กูไม่ได้หวังตั้งแต่ไอ้น้อยเออแล้วเกมเนี้ย แม่งอุตส่าห์กูไว้ใจสัตว์ เอ้า แปลกๆว่ะไอ้เหี้ย 3-0 แล้วบ้างเนี่ย ไอ้เหี้ยขึ้นมาเป็น10กองหลังกูอยู่ตัวเดียวเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่เอาบอลนะ เอ้า มึงจะวิ่งชนกันหาป้ามึงเหรอ ไอ้เหี้ยนี่บอลมั่วชิบหายเลยเกมนี้ กูงงจัดเลยไอ้เหี้ยน้อยเออแม่งไม่เข้าจับ ไม่จับเอาบอลละบอลอยู่ต่อหน้ามึงแท้ๆเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ควายนี่ก็ ควายซ้ำใครควายซ้อนมึงเนี่ยไอ้สัส
The attendance for this match was 72,306.
มึงจะแตะบอลยาวทำไมไอ้เหี้ยบอลอยู่ใกล้ๆมึงแล้วเนี่ย โอ้ยพวกเหี้ยเนี่ย โอ้จบไปนะเกมแรกนี่เหี้ยแม่งไม่มีอะไรเลยนักเตะอย่างควายในเกมนี้ยิงเขาได้ครั้งเดียวเอง โอเคนะครับผมมาเกม2นะครับเกมนี้เรามาดูว่ามันจะควายเหมือนเกมแรกหรือเปล่านะ โอ้โหมึงโดนฉกไปง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ อย่างนั้นแหละมาแล้วซานี่ เปิดมาครับลูกนี้เปิดยัง คุณโดกันนะจริง โอเคยังไง ไอ้ควายเอ้ยไม่ผ่านว่ะ โอ้โหหลอกเหมือนมันจะหลอกผ่านเลยนะเมื่อกี้เนี่ย สวยทิกเกอร์ มึงวิ่งไปไกลจังเลยอ่ะ จะจ่ายให้ไม่ได้นะถ้าจ่ายให้ที่กดติดเมื่อกี้เนี่ย โอ้ล้ำหน้านะ โอ้โห มึงจ่ายช้าอะไรขนาดนั้นวะนะ มึงอย่าแหลกไอ้เหี้ย กูปรับภาพต่ำจนจะเป็นดินน้ำมันอยู่แล้วมึงยังแหลกอยู่ โอ้โห โอ้โห สรุปไอ้เหี้ยนี่แม่งออกนะก็ว่าอยู่ทำไมมันชะลออะไร โอเคนะครับผมเราก็ได้มาแล้วนะ50ทองนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะแม่งว่าจะมาเล่นเชิงตึงนะแม่ง ไอ้เกมแรกอะแม่งเหี้ยจริงแต่เกมที่สองเนี่ยสงสัยทีมตรงข้ามเขาติดธุระนะเขาเลย ไม่ได้เล่นนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ channel SINNE FT ด้วยนะครับขอบคุณครับ